เกิดอะไรขึ้นกับแม่เหล็กแท่งนี้ในเตาไมโครเวฟเรื่องแบบนี้พบได้บ่อยๆในบ้านนะคะ ข้อที่หนึ่งมันจะสูญเสียพลังสนามแม่เหล็กหรือว่าข้อที่สองมันจะค่อยๆแตกออกค่ะเป็นคำถามที่น่าสนใจทีเดียว
ครับมาดูกันเลยฮะแม่เหล็กพร้อมปิดฝาแล้วก็เปิดสวิตช์กันได้เลยนะครับ เอาละตอนนี้มันกำลังหมุนรอบตัวเองช้าๆ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับเอ้า มันเริ่มจะเด้งๆแล้วนะฮะ และในที่สุด ก็มาถึงคำตอบของคำถามที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ ดูสิครับมันเริ่มแตกแล้ว ข้อ2คือคำตอบที่ถูกต้องครับ มันแตกแล้วก็เด้งด้วยนะฮะเพราะอะไรนั่นเหรอครับก็เพราะคลื่นไมโครเวฟนั้นก็คือคลื่นแม่เหล็กครับ เมื่อแม่เหล็กมาเจอกับคลื่นแม่เหล็กจึงเกิดแรงดึงดูดกันส่วนที่เป็นสนามไฟฟ้าก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านแม่เหล็กนั้นทนความร้อนและก็มีการถ่ายเทพลังงานได้ดีครับแม้จะมีความร้อนกระจายไปทั่วพลังงานแม่เหล็กก็ยังคงอยู่ครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณดูนะครับเอาเลยครับนี่แหละฮะผมจะคีบแม่เหล็กออกมาแล้วก็คลุกกับน็อตเกลียว พวกนี้ดูนะครับเห็นไหมครับนี่ครับโอ้ ถูกดูดขึ้นมาเพียบเลยนะครับเอาละครับบอกผมได้หรือยังครับว่าใครคือผู้ชนะในวันนี้ครับคุณอริชมัน